ผมว่าน่าจะบินไปถึงเลยปะเนี่ย ไม่ลองไม่รู้ เดี๋ยวลงมาปุ๊บแปลงร่างเป็นผู้ชายเลย เป็นผู้ชายนี่ ปุ๊บเฮ้ มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม วิหาร มาแล้ว มาแล้วครับ
So this Holy Lyre de Himmel is...
สรุปแล้วเฮอรี่เฮเล่เลรินเมลที่เธอพูดนั้นก็คือ
One of the most treasured items in Mondstadt. It's the lyre that Barbatos used to play.
สมบัติของมอนสตัดท์ พิณที่ครั้งหนึ่งเทพแห่งลมบาบาโตสเคยบรรเลง
With it, perhaps I can help Dvalin draw his gentle nature back out of this nightmare he's going through.
ขอแค่มีเฮอรี่เฮเล่ไลริเมล ฉันสามารถเรียกเฮยารินตื่นจากฝันได้
Will it really stop Storm Terror from causing more damage?
แบบนี้จะสามารถหยุดการทำลายล้างของสตอร์มเทอร์เรอร์ได้อย่างงั้นเหรอ
Of course! I'm the best bard in the world.
แน่นอนเพราะฉันคือกวีที่เก่งที่สุดในโลกนี้ยังไงล่ะ
There's not a single song I do not know, no matter if it's from the past, present, or future.
อดีต ปัจจุบัน อนาคต ไม่มีบทกวีไหนที่ฉันไม่รู้จัก
Look me in the eyes. Do you not find me trustworthy?
มองตาของฉันสิ เธอคิดว่าฉันไม่น่าเชื่อถือบ้างเลยอย่างนั้นเหรอ น่าสงสัยอะ
So how can we get the Holy Lyre?
งั้นจะเอาโฮลี่เฮเล่มาได้ยังไงกันล่ะ
It's said that it's enshrined deep within the cathedral, somewhere safe.
ได้ยินว่ามันถูกตั้งบูชาไว้ส่วนลึกของวิหาร ที่ไหนสักที่ที่ปลอดภัย
I'll go take a look around. You can come if you want.
ฉันจะไปตรวจดูโดยละเอียด ถ้าเธอสนใจจะมาด้วยก็ได้นะ
ไปไม่ไป จะไปไม่ไป จะไปไม่ไป จะไปก็ไป จะไปไม่ไป จะไปก็ไป มาแล้ว โอ้โห นี่เหรอ โอ้ยกับใครเนี่ย อยู่กับใคร สองคน
Let me handle this.
ดูฉันนี่นะ
Hello there, sister.
สวัสดีซิสเตอร์
May the Anemo God bless you, young bard. How can I help you?
ขอให้ซิสเตอร์จงสถิตอยู่ที่เธอนะพ่อกวีหนุ่มมีอะไรให้ช่วยไหม
Actually, I know a secret that can save Mondstadt from its current predicament.
จริงๆแล้วฉันได้รู้ความลับอย่างหนึ่งที่สามารถปกป้องมอนสตัดแห่งนี้ไว้ได้
Oh, what a blessing from the god of Anemo!
เอ๊ะ นี่มันคือพรของบาบาโต๊ดอย่างนั้นเหรอ
But you should report that to the Knights of Favonius. Why have you come to me?
แต่เรื่องเนี้ยคุณต้องรายงานกองทัพอัศวินนะ คนอย่างฉันจะไปทำอะไรได้กันล่ะ
<laughs> Because you, dear sister, are able to help.
อิอิอิแน่นอนพี่สาวช่วยได้อยู่แล้วนะ
I'd like to borrow the Holy Lyre. With it, I'll be able to help Storm Terror.
อย่างเช่นเฮอรี่เฮอรี่ การใช้พลังของมันสามารถทำให้สตอร์มเทอร์เรอร์
Please see yourselves out.
กลับไปซะเถอะ มันเป็นของที่สำคัญมาก ฉันไม่อยากจะให้เธอ ไป จะไปไหนก็ไป
What?
It's a vicious dragon indeed, but once the acting Grandmaster makes up her mind, nothing can stand in the knight's way.
แม้ว่ามังกรนั้นจะดุร้าย แต่หากผู้รักษาการของกองทัพอัศวินตัดสินใจไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรมาขวางทางได้หรอกนะ
That's simply not acceptable. Wouldn't Storm Terror end up getting killed that way?
นั่นไม่ได้หรอกนะ แบบนี้สตอร์มเทอร์เรอร์ก็ตายกันพอดีสิ
That foolish beast betrayed the winds. Not even the god of Anemo themselves would forgive it.
เจ้ามังกรนั่นทอดทิ้งสายลม แม้เป็นเทพแห่งลมก็ไม่อภัยให้ง่ายๆแน่
Please, I beg of you.
ได้โปรดเถอะนะพี่สาว
I'm afraid not, little bard.
ไม่ได้ก็ไม่ได้ พ่อกวีหนุ่มน้อย
Strange. Somehow I feel so bad rejecting this sweet child.
แต่โดนเจ้าหนุ่มนั่นเรียกพี่สาว ทำไมใจของฉันมันรู้สึกดี อธิบายไม่ถูกแปลกจริงๆ
Then, I guess I'm left with no other choice.
เออ ช่วยไม่ได้นะ
I cannot hide anymore.
เธอจะมาห่วงซ่อนต่อไปไม่ได้อีกแล้ว
My disciples, rejoice! Behold, the god of Anemo, Barbatos, has descended!
ผู้ศรัทธาที่แสนดีของฉันจงดีใจซะเถอะ เบื้องหน้าของเธอก็คือบาบาโต๊ดเองยังไงล่ะ
Shocked, aren't you? Don't you just want to cry out and rejoice? How does it feel to finally meet the god you've been serving?
ตกใจไหมล่ะ ตกใจจนอยากร้องไห้เลยใช่ไหม รู้สึกเป็นไงที่เธอเทพเจ้าที่เธอเลื่อมใส
If there's nothing else, I'll be going back to handle the cathedral's paperwork now.
ถ้าไม่มีเรื่องอะไรแล้ว งั้นฉันขอกลับตัวกลับใจ กลับไปเก็บเอกสารที่วิหารก่อนละกันนะ
Wait!
แป๊วเขาไม่เชื่อ แป๊วเลย แป๊วเลยเพื่อนเขาไม่เชื่อ
Huh? She didn't even bat an eyelid.
ฮ่าฮ่าซิสเตอร์นั่นเดินกลับไปแบบโดยไม่เหลียวแลเลยฮะ
But I have at least learned what I wanted to know.
แต่ว่าแล้วนะ จริงๆแล้วเป้าหมายของเราก็ลุล่วงแล้วแหละ
She didn't deny that the cathedral is enshrining the Holy Lyre.
อย่างน้อยเธอก็ไม่ปฏิเสธนะว่ามี Holy Hale อยู่ในวิหารแล้วนะ
Now, since you're the hotshot of the Knights of Favonius,
ถ้างั้น Johnny X ในเมื่อเธอเป็นอัศวินใหม่ไฟแรง
maybe you can give it a shot.
ถ้าไงเธอลองจะไปดูสักหน่อยไหมล่ะ ดูที่ไหนอะ ไหนอะดูไหนอะ